ร็อบโบ Now you gonna believe us A Year My Story คือผลงานหนังสือเล่มแรกในชีวิตของแอนดี้ โรเบิร์ตสันครับ โดย detail ด้านในจะกล่าวถึงเรื่องราวส่วนตัวสุด exclusive และการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบ ปีที่รอคอย ผ่านมุมมองส่วนตัวของร็อบโบผู้มีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลบินสูงเมื่อฤดูกาลก่อน ทั้งนี้ราคาของหนังสือต่อเล่มจะตกอยู่ที่ ยี่สิบ ปอนด์หรือราว แปดร้อย บาท ซึ่งทางร็อบโบเองก็ยืนยันว่าจะนำรายได้จากหนังสือไปบริจาคเพื่อการกุศลด้วย ตัดภาพมายังฝ่ายการตลาด หลังออกวางขายเมื่อสัปดาห์ก่อน บรรดาเด็กหงส์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ก็จัดการช่วยโปรโมทหนังสือกันอย่างคับคั่ง ฝั่งเยเกนคล็อปลงทุนถ่ายคลิปรีวิวขายของช่วยลูกน้องสุดฤทธิ์ โดยบอสคือผู้มีเกียรติคนแรกที่ร็อบโบมอบหนังสือพร้อมลายเซ็นให้กับมือ ถัดมาพี่ใหญ่เจมส์มิลเนอร์เลือกจะอัพรูป morning chill ๆด้วยกาแฟและหนังสือของรุ่นน้องอย่างรู้งานครับ มาถึงคิวเพื่อน love เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เล่นใหญ่สุดๆด้วยการเหมาหนังสือมาใส่ไว้เต็มคันรถ พร้อมแคปชั่นกวนๆว่าอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้หนังสือของร็อบโบขายออก อันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหนูเทรนต์เหมามาช่วยโปรโมท หรือกะจะแซวร็อบโบว่าหนังสือของนายขายไม่ได้ จนฉันต้องช่วยซื้อมากองไว้หลังรถกันแน่ และทีเด็ดล่าสุดกับเซอร์แคนดี้ ดัลกลิชตำนานชาวสกอตคนบ้านเดียวกันกับโรเบอร์สันที่ไม่ได้รับหนังสือปู่แคนนี่ก็จัดการทวิตปั่นแบ็กซ้ายรุ่นน้องคนนี้ ว่าขอบคุณนะร็อบโบสำหรับยานอนหลับชั้นยอด ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเหมือนว่าโรเบอร์สันจะผ่านมาเห็นพอดี หมอนี่ดูจะซาบซึ้งน้ำใจท่านเซอร์ไม่น้อยครับ เขาจัดการตอบกลับทันควันด้วยการนำหนังสือของแคนนี่ดัลกลิชมาวางเป็นขาตั้งโต๊ะ ชนิดที่หน้าตำนานตรงเหลี่ยมโต๊ะเต็มๆ พร้อมแคปชั่นเซอร์แคนนี่คุณยังคงเป็นผู้ช่วยที่ดีเสมอ เอิมช่วยเป็นขาตั้งโต๊ะเนี่ยนะ <laughs> ก็เรียกว่าตบมุกกันโบ๊ะบะเลย ในขณะเดียวกันคิงแคนนี่คงได้รับบทเรียนครั้งใหญ่ ว่าบางทีทฤษฎีเปิดก่อนได้เปรียบ อาจใช้ไม่ได้ผลในกรณีที่กำลังเล่นกับแอนดี้โรเบอร์สันนะปู่ ว่าไปแล้วมองอีกมุมหนึ่งบ้านเขาก็ไม่ซีเรียสจริงๆแฮะ จะตำนานสโมสร จะทันทรงทันเซอร์ หรืออาวุโสกว่ายังไงนี่เกลียนกันไปมาได้หมด ถึงตรงนี้นอกจากจะได้ฮากันหลายดอกแล้ว บรรดาเด็กหงส์ยังขายของเก่งเกิน เพราะกลยุทธ์ง่ายๆ แต่เป็นข่าวให้ผู้คนได้รู้จักหนังสือ ก็ถือเป็นอันใช้ได้ครับ สุดท้ายขอให้หนังสือของนายขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะร็อบโบ และนี่คือคอนเทนต์ง่ายๆ ฟังสบายๆของผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยเด้อ